ทดสอบไมค์นะครับ ทดสอบไมค์พระอาจารย์ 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 อาจารย์สมหมายได้ยินไหม อาจารย์สมหมายได้ยินแล้วโอเค ท่านอื่นๆ เดี๋ยววันนี้วันพระเนาะเดี๋ยวเราจะมี สมาทานศีลห้า เอาตัวนั้นมาด้วย ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละครับ วันที่ 25 อาจจะมีพิธีถวายสังฆทาน 323 วัดณ วัดโคกงู ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของปีนี้นะ24 หรือ 25 นะวันนี้25 นะ วันนี้ใคร ทำหน้าที่เป็นพิธีกร
บุ๋มค่ะ
แต่งั้นพร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มพิธีกรรม
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 พระรัตนตรัยเป็นทั้งที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน กล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ตัวแทนนำกล่าวในวันนี้ได้แก่กัลยาณมิตรสมหมายคำมณี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดปราณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่าให้ฐานะ5ประการ แก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะ5ประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ หันธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ธุ ตั้งใจรับพรพระกันเลยนะ วันนี้เป็นวันพระ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญกุศลตั้งแต่เช้ามีการมานั่งสมาธิ สวดสาธยายมนต์ บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรธรรมวัดเช้า สมทานศีลห้ากล่าวถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน คณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดจนพระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง บุญบารมีธรรมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงพ่อดำวัดตุยง บุญบารมีธรรมหลวงปู่ทวดหนอนเป็นต้นเป็นประธาน บารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตลอดจนทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่พวกเราทุกคนทุกท่านได้พร้อมเพรียงกันกระทำไว้ดีแล้ว ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้ ขออาราธนาบุญบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันเข้า ให้เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มาจรดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของทุกๆท่านกลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ให้ใสให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อกันแล้วก็ขอให้เป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้ปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องพาน ให้เป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติตระกูลสมบัติ อีกทั้งลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานให้ได้บรรลุวิชาธรรมกาย ให้มีสมบัติจักรพรรดิมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ให้ได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมี กับมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่สดวัดปากน้ำหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เข้าสู่พระนิพพานจงทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา วิวันชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัต
วันตรายโย
สุขี ที ขายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุต
ตา
ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโท ภาลโท ทิโร วันนัต ปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาต
ชติอา
ยุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีขายุยาสวะ โหติยาทายาทุปปะ ชติติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยัต จะสาธุคารโรภคยาเว ราโส กาสตุจุปัทวาอเนก
กา อันตรายา
ปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิฐานังลาภ โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคัง เทียจยสวาสตวัตสาจะอายุจะเจียวสิทเทียภวันตุเตภวตุสัพพมัง
พลังรักขันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส เทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
เทีย
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโส ทิ ภวันตุเต
สาธุ กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ตั้งใจกราบพระอาจารย์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อนุโมทนาบุญกับคุณครูสมหมายอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะ
สาธุ
นิมนต์กราบพระประธาน
สำหรับวันนี้นะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ กัลยาณมิตรสมหมายคมณี อนุโมทนาบุญกับผอ.ไก่ พี่หมวย คุณครูอุไร ป้าอารยา อนุโมทนาบุญกับป้าส้ม ป้าแมว คุณครูปิยพร ลีวาย ป้าจิน ป้ากุหลาบ อนุโมทนาบุญกับพี่ปุ้ย คุณครูออนอนง ป้าหนอม ป้าประนอม อนุโมทนาบุญกับป้าเปี้ยน ท่านรองอรรถพร พี่นิชนันท์ กัลยาณมิตรแอะ อนุโมทนาบุญกับป้าสิริกร ปีโป้ และพระอาจารย์ทุกรูป อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
ช่วยปิดไฟแล้วก็เดี๋ยว ไปรับภัตตาหารเลยนะครับ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา วาอนุโมทนา